โอ้ เห็นบ่ โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ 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 เห็นไหม มีหมู มีหมู เห็นบ่พี่น้อง โอ้ เห็นบ่หลังนี้ ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับผม มื้อนี้มาค่ำอีกเนาะ ก็เสร็จแล้วธุระ ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้ว มื้อนี้มาหมายทุ่งกว้างครับผม ตอนนี้เฮาบ่ได้มาโดนเนาะ ข้าวเริ่มออกฮวงแล้วครับผม ป่าข้าวสูงละ เอาเบ็ดเหลืออยู่ 30 หลังแล้วครับพี่น้อง เหยื่อเขียดอีโม่ครับผม เหลืออยู่บ่ฮู้จะครบ 30 หรือเปล่า ไป เดี๋ยวเฮาจะไปปักตรงป่าข้าวฮ้างที่ว่าเฮาเคยมาคลิปที่แล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้ป่าข้าวที่ว่านี่มันสูงแล้วครับผม แล้วน้ำก็เริ่มลง คาดว่าปลาน่าจะลงคลองหลา ไป เดี๋ยวเฮาไปเริ่มเข้าไปปักกันครับผม นี่ครับผม คลองหลาเนี่ย เฮาปักได้อยู่ครับผม เห็นว่าข้าวมันสูงละ ไป เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งบิ่งนาที่ว่าเป็นทุ่งข้าว ป่าข้าวฮ้างเนาะ ชมวิวบรรยากาศไปก่อนครับผม นี่ครับผม เฮาบ่ได้มา น่าจะอาทิตย์กว่าๆ เกือบ 2 อาทิตย์ได้เนาะ น้ำแห้งครับผม บ่ฮู้จะมีหม่องปักหรือเปล่า น้ำก็เริ่มบ่มีแล้วครับผม ปลาน่าจะลงแล้วนะ นี่ครับผม อันนี้บิ่งนาฮ้างเนาะ ป่าข้าวฮ้าง บ่มีน้ำเลยครับ เราจะปักจั่งใด เนี่ย น้ำตื้นๆ นี่ครับผม ลองเบิ่งเนาะ เผื่อมีโตขึ้นมากินครับผม ไหนๆ ก็มาแล้วพี่น้อง ลองตรงนี้เบิ่งครับผม น้ำตื้นๆ เนาะ ถ้ามีโตขึ้นมากินก็ถือว่าฮาละครับผม ลงมาปักในป่าข้าวเนาะ อ่ะ มันมาน หลังแรกแหกมานครับ นี่ครับผม ป่าข้าวฮ้าง ลงไปปัก ลุ้นนำกันครับผม บ่ฮู้ว่าจะมีโตอยู่หรือเปล่าพี่น้องเอ้ย น้ำมันแห้งละ เดาทางปลาเอาเนาะพี่น้องเนาะ ปลาจะยังอยู่ในไฮ่นา หรือว่าลงแล้วก็บ่ฮู้ ก็เดี๋ยวลุงนาสิฟ้าวปักเนาะ เพราะต้องย่างไปหาตามฮ่องน้ำ ตรงที่ว่าคันนาขาดที่ว่าเขาเจ้าปล่อยน้ำไหลผ่านเนาะ เฮาก็ต้องเน้นตรงนั้นแหละ เพราะว่าตอนนี้น้ำมันเริ่มแห้ง เดาบ่ถูกว่าในนาจะมีโตอยู่หรือเปล่า หรือว่าปลาลงไปอยู่น้ำลึกแล้ว โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปลุ้นตอนยามนำกัน ไป ฟ้าวไปครับผม เดาทางยากครับพี่น้อง นี่ครับผม จะขึ้นไปพู้นเนาะ ไปทางนี้ แล้วก็จะลงไปพู้น ไปหารถอีแตนพู้น แล้วก็ไปหาฮ่องน้ำใหญ่ ก็คือคลองที่ว่าคาดว่าปลาจะลงไปเนาะ ไป เดี๋ยวเฮาฟ้าวครับผม ครับพี่น้อง 3 ทุ่มกว่าละ เดี๋ยวเฮาไปยามเบ็ดกันเนาะ หมายทุ่งกว้างมื้อนี้ป่าข้าวสูง ผลงานสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผม ลุงนาก็บ่ค่อยมั่นใจปานใดเนาะ เพราะว่าน้ำมันก็แห้ง บ่ฮู้ว่าปลายังอยู่ในวิ่งนา หรือว่าลงมาในคลองหลาแล้ว เดายากครับผม มื้อนี้เป็นวิธีการเดาทางปลาที่ยากที่สุดครับผม สำหรับการหาอยู่หากินกับธรรมชาติ ไปครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นนำกันว่าลุงนาจะเดาทางปลาถูกหรือเปล่า ไปครับผม ลุ้นนำกัน มื้อนี้ค่อนข้างลมแฮงครับผม นี่ฮ้องต้นหยังบ่ฮู้ กำลังออกดอก หาจับเขียดนำสิมีบ่ นี่ปักในคลองหลา ปลายังบ่ลงนะพี่น้อง เห็นบ่ คลองหลายังอยู่ หญ้าก็สูงครับผม หาเขียดก็ยาก ฮะ ลุ้นตรงวิ่งนา เสียงนก โอ้โห โอ้โห โอ้ เห็นไหม มีหมู มีหมู เห็นปะพี่น้อง ลุงนาปักไว้น้ำตื้น น้ำตื้นๆ นี่เห็นปะ เออ เอาขึ้นมาก่อนครับผม เอา นี่เด้อ นี่เด้อ แต้มแรกเฮา น้ำตื้นๆ นี่ครับผม เดี๋ยวสิบ่ได้ เดี๋ยวสิบ่ได้กิน พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้บ่แม่นฤดูกาล คือจะเว้าให้ฟังว่าคือ ช่วงนี้ครับผม ใกล้จะสิ้นเดือนมีนาแล้วครับผม จะเข้าเมษาแล้ว ปี 68 เนาะ มื้อนี้วันที่ประมาณ 19 20 เนี่ย ลุงนาก็บ่แน่ใจ นาปังเขาเริ่ม คือเขาเริ่มเหลือง เขาก็เริ่มเปล่งน้ำออก หาตัวยากครับผม เนาะ แต้มแรกเฮาเก็บไปก่อน ถือว่าสุดยอดแล้วครับผม หลังที่สอง หมายทุ่งป่าเขาฮ้าง ฝั่งนี้เนาะ ก็บ่คิดว่าสิมีโตเหลืองเหลืออยู่ โอเค สุดยอดครับผม อ่ะ เดี๋ยวลุงนาใส่เหยื่อก่อน เขียดก็จับบ่ได้ครับผม บ่ฮู้ว่าจะพอยามหรือเปล่า แต่ว่ามันก็บ่ค่อยร่อนดอกครับผม หน้านี้เนาะ มันจะมีเหลืออยู่เปล่า เขียดก็ได้ โอเคครับผม พอได้อยู่ พี่น้อง หญ้ามันสูง เขียดหอยเลย นี่ครับผม น้ำมันตื้นเนาะ เผื่อมีตัวโลขึ้นมากิน ของอยู่ในน้ำเนาะ เฮาเดาบ่ได้ ไป ลงกันต่อครับผม มันมีเขียดขึ้นมาให้เห็นเลย เนี่ย มันขี้กระต่ายหรือขี้ นี่ขี้ใหม่ๆ นี่นะพี่น้อง เห็นบ่ ผู้ใดฮู้ก็บอกแหน่ ขี้กระต่ายหรือขี้แพะ เพราะว่าแพะบ่แม่นแน่นอน เพราะว่าตอนแลงที่ลุงนามาปักเบ็ด มันบ่มี นี่ขี้ใหม่ๆ ครับผม สดๆ เลย รุ่นนี้ครับผม โอ้ย ขาดครึ่ง เบิ่งหมู่นี้ มีตัวกินบ่ โอ้ เบ็ดลุงนาหายไปไหน โอ้ หมากเบ็ดอยู่เทิงพุ้น มีโตอยู่ครับผม หลังนี้ก็ตีพี่น้อง เฮ้ย มีโตนี่ ดึงหน้าห่างนี่ เบิ่งหลังนี้ดิ มีแล่น มีแล่น นี่น้ำขุ่นๆ นะ เดี๋ยวใส่เหยื่อเพิ่มครับผม นั่นตรงนี้สองหลังครับผม ฮ่องน้ำนี่ ยังไง ยุงตอมหูตอมตา โอ้โห โอ้โห บ่โดดขึ้นมาทางเทิงปลาไหม เฮ้ย เห็นบ่ ได้ยินบ่ เบิ่งหลัง ฮ่องน้ำนะ นี่มันเอาเขียดไปกิน ลมค่อนข้างเย็นสบายครับผม แต่ยุงก็ยังมีอยู่ แต่นาฮกครับผมพี่น้อง เขาเจ้าบ่ได้ตัดหญ้าเลย เนาะ เนาะ ไปลุ้นนำกัน ฮ่องน้ำนี่ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าค่อยมาเบิ่งว่าเขาเจ้าเอาขวดมาไว้เฮ็ดหยัง ยังอยู่ หลังเนี่ย โอ้ ตีอยู่ เอ้า บ่เป็นหยัง เหยื่อบ่มี แต่เหยื่อนี่แหละ ที่มันตีตายแล้วนี่แหละ ไปครับผม ลุ้นกันต่อ เขียดบ่มีครับผม เนี่ย แสดงว่า ดักนกหรือดักหยังครับผม เห็นบ่ เดี๋ยวตอนเช้าเฮามาเบิ่งกันอีกที เห็นบ่ ดักจั่งใดเนี่ย ดักตามฮ่องน้ำ บ่เข้าใจ ไป เฮาไปลุ้นของเฮาต่อ เขาเจ้าหากินก็อีกรูปแบบหนึ่ง เฮาก็หากินอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ ต่างคนต่างหากินครับผม ลุงนาบ่ไปก้าวก่ายครับผม ลุ้นฮ่องน้ำตรงนี้ครับผม ปักไว้สองหลัง เนี่ย นี่เห็นบ่ มีขวดอีกแล้ว เดี๋ยวตอนเช้าเฮามาเบิ่งกันทีว่า ขวดนี้มันคือหยัง หลังเนี่ย อยู่ไหน ตีอยู่ครับผม บ่โดน เดี๋ยวนะ ใส่เหยื่อ หลังนี้เขียดยังอยู่ ไปครับผมพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับผม หาอยู่หากิน หน้าแล้งก็จั่งซี้แหละครับผม เห็นบ่ ป่าเขามันก็สูง แล้วก็เป็นหน้าแล้ง ฝนก็บ่ทันได้ตกเนาะ ลุงนาคาดว่าปลาน่าจะรอฝนครับผม เน้นปักฮ่องน้ำเนาะ เพราะว่ามันปักยาก เขามันสูงนำ ตรงหลังเนี่ย เหยื่อไปไหนละ โอ้ ตีอยู่ ตีขึ้นไปทาง บ่มีนะ เหยื่อตายแล้ว เพราะว่าบ่มีเหยื่อ เดี๋ยวไปลุ้นหลังนี้กัน หม่องเคยหมานครับผมหลังนี้ มายามใดบ่เคยพลาด เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม เฮาไปลุ้นหลังเคยหมาน เขาออกฮวง เห็นบ่ครับผม เฮาบ่ได้มาบ่กี่อาทิตย์เอง ดูนี่หลังนี้ หมูบบ่ โอ้ ยังอยู่ เอาตัวโลมื้ออื่นเช้าเด้ออีหล่าเด้อ ยังอยู่ ไป เดี๋ยวเฮาไปลุ้นต่อนี่ครับ นี่ฮวงเขาเด้อครับเด้อ เขาฮวงแล้ว ลมแฮงแล้วครับผม ฝนตกทางไกล โอ้ เขาเจ้าใส่อีโง่ไว้ คือใส่จั่งซี้ ใส่เทิงโคกนะ มันสิเข้าหรือปลาพี่น้อง เห็นบ่ หากินไผหากินมัน เดี๋ยวเฮามาลุ้นของเฮาดีกว่า พี่น้อง โอ้ เห็นบ่หลังนี้ โอ้ย คือแห้งๆ เปียกๆ ให้พอดีใจได้เป็นหยังนี่ล่ะ ลุ้นกัน โอ้ ครับผม พุ้นนะ มันแห้งไปแล้ว โอ้โห พี่น้อง โตบ่ธรรมดาครับผม เบ็ดอ้า เห็นบ่ เห็นบ่ เบ็ดอ้าเลย ตัวใหญ่แน่นอน นี่ โอ้ เสียดายครับผม เฮามายามดึกไป เอาหยัง เอาตัวอยู่ หลังนี้ก็ตีครับผม ใส่เหยื่อครับ ลม โอ้ พี่น้อง เขียดมันก็บ่มีครับผม เพราะว่าลมมันแฮงนะ นี่ก็ตีครับผม เดี๋ยวใส่เหยื่อต่อ โอ้ ลมมาแฮงพี่น้องนะ หลังนี้ยังอยู่ บ่มีเขียดแล้วครับผม จับบ่ได้ ฝนมันจะตก เดี๋ยวเรามาลุ้นตรงนี้กันครับผม หลังนี้ ห้องน้ำนี่ ตีขึ้นมาทั้งพี่ แน่นอน ลุ้นหลังตรงนี้ดิ โอ้ นี่ก็ตีครับผม จะได้เหยื่อเฮามีอีกบ่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อน นู่นมาปลา เขียดบ่มีผ่านตาเลยพี่น้อง หายากแท้ หลังนั้นยังอยู่ หลังเนี้ย นี่ยังอยู่ครับผม ไปลุ้นสองหลังนี้ครับผม หลังหม่องเคยมาเนี่ย เป็นไง หมู่บ่ โอ้ หลังนี้ นี่เขียดยังอยู่ครับผม ลุ้นตัวโลมื้อเช้า เอา ลุ้นห้องน้ำนี่เด้อพี่น้อง สิหมานบ่ ดิ้นตามตามตามให้แหน่ พอได้มีแฮงหายเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินกับธรรมชาติ ยังอยู่คือเก่าครับผม นี่ อ่ะ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีเนาะ ลุงนาก็อยากให้ติดทุกหลังแหละครับผม โอ้ ครับพี่น้อง นี่แหละครับผม หากินฤดูกาลหน้านี้เนาะ มันหายากอีหลีครับผม ของอยู่ในน้ำเนาะ เสกสรรปรุงแต่งบ่ได้พี่น้อง ได้คือได้ บ่ได้คือบ่ได้เนาะ ลุงนาก็ถ่ายให้เบิ่งประมาณนี้นะเนาะ มื้อใดบ่ได้ก็คือบ่ได้อีหลี คันมื้อใดได้หลายก็คือได้หลาย ก็เข้าใจกันนะครับเด้อพี่น้องนะ บ่เป็นหยังครับผม เดี๋ยวเฮามาลุ้นตอนเช้ากันอีกทีเนาะ ว่าจะได้โต หนึ่งโต สองโต สามโตหรือเปล่า ลุงนาก็บ่แน่ใจ เดี๋ยวเฮามาลุ้นนำกันตอนเช้าแล้วกัน โอเคครับผม กลับบ้านครับพี่น้อง ครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม ตอนนี้ตี 5 กว่าแล้วครับผม ฮังนกเต็มเลย ลุงนาฝากมาเก็บเบ็ดครับผม เพราะว่าเดี๋ยวสิไปขายของตลาดนัดเช้าครับ ไปลุ้นนำกันครับผม เช้านี้ผลงานจะเป็นจั่งใดเนาะ ลมแฮงครับมื้อนี้ ขี่รถมาหนาวเลยครับผม หลังนี่ หลังแรกเฮา โอ้ ตีอยู่ครับผม เห็นไหม น้ำตื้นๆ นี่พี่น้อง ในป่าเขาฮ้างนี่มีโตครับผม เก็บกันครับ เริ่มตรงนี้กันครับผม โอ้ หลังนี้ก็ตีครับพี่น้อง ป่าเขาฮ้าง ไป ลุ้นตรงนี้ครับ หลังนี้หมูบครับผม พี่น้อง โอ้ หลังนี้หมูบ นี่ไง โอ้ หมุนเป็นเกลียวหอยตักตาเลยครับผม นี่ครับผม ใส่พี่น้อง แต้มแรกแหกหมานเฮา เช้านี้ หมานครับผม นกก็ว่าฮ้องกันเป็นแถวแล้ว ฮับกันเป็นแถวเลยครับผม ขีดตะเว็นเริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง ธรรมชาติเนาะ อยู่บ้านนอกบ้านนอกครับผม ไป เริ่มกันต่อ ตรงนี้สองหลัง นี่อยู่ หลังนี้อะ เออ เมื่อคืนนี้มายามปลามันแล่นอยู่ กลับมาหนาวอีกพี่น้อง เหมือนอากาศฝนมา ลุ้นสองหลังนี่ เนี่ยสงสัยว่าเขาเอามาตั้งไว้เฮ็ดหยัง ดักหยัง เก็บครับผม เหมือนกับได้ยินเสียงปลาดิ้น หลังหมานเฮาเนี่ย เคยหมานครับผม โอ้ แม่นอีหลีพี่น้อง แม่นอีหลี โอ้ เห็นบ่ครับ โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ ขึ้นมาก่อน โอ้ พี่น้อง พู้นล่ะ เฮ้ย มันบ่เห็นครับ ติดปากเทิงอยู่ โอ้ มาแล้ว แต้มใหญ่เฮา ชมบรรยากาศยามเช้ากับลงนาไปนำ เฮ้ย ว่าได้ยินเสียงบัวบัว ยังมีโตอยู่ครับผม นี่ครับพี่น้อง ว่า เก็บก่อน เดี๋ยวมันสิหลุด บ่ได้กิน หายากครับผม อุ้ย ย่างเต็มถุงเลย มันๆ ฟ้าเริ่มสางแล้วครับพี่น้อง ฝั่งตะเวนออก ไป ลุ้นกันต่อครับผม ไปลุ้นตรงนี้กันครับผม หลังนี้มันขึ้นหมูบ เห็นอยู่ อุ้ย พี่น้อง หลังพุ้น ฝั่งตรงข้ามเห็นบ่ ฝั่งคลองพุ้น หมูบ หมูบ เดี๋ยวเข้าไปลุ้นนำกัน หลังนี้บ่เอา มันขึ้นนี่หมูบ วิดน้ำ เบิ่งหลังนี้ครับ ดูหลังนี้ยังอยู่ครับผม ห้องน้ำมีโตครับผม นี่ ลุ้นตรงเครื่องสูบน้ำนี่ครับผม ปลาซิว แดงแล้วพี่น้อง หลังนี้หมูบปะ เมื่อคืนตี อุ้ย หมูบ หมูบพี่น้อง โอ้ หมูบครับผม โอ้ คือนิ่งๆ พี่น้อง โอ้ย บ่อยู่ครับผม ได้เห็นคันเบ็ดหมูบก็มีแฮงใจแล้วพี่น้อง เนาะ โง่อย่างดักเทิงฟ้า ปลาที่ใดมันสิเข้าพี่น้อง เอา หลังนี้ยังอยู่ เดี๋ยวเราไปลุ้นหลังนี้กันครับผม หมูบครับพี่น้อง อยู่บ่ เดี๋ยวตกน้ำอีก เอ้ย นิ่งๆ บ่อยู่ครับผม ปลาเริ่มลงอยู่ในคลองแล้วครับผม ลุ้นตรงจุดหมานเขาดิ บ่เอาครับผม หลังนี้ มาแต่ก่อนทุกคลิปครับผม บ่พลาด มื้อนี้เขียดยังอยู่ครับผม ลมแฮงครับพี่น้อง ครับพี่น้อง <laughs> เช้านี้ได้มาสองแต้ม ได้บักเกือบโลมาตัวหนึ่งครับผม เมื่อคืนได้ไปตัวหนึ่ง เป็นสามแต้มเนาะ ก็โอเคอยู่พี่น้อง ถือว่าหมานอยู่สำหรับฤดูกาลนี้เนาะ ลุงนาก็ต้องขออภัยเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าบางทีก็ไปตกปลาแหน่หยังแหน่ มันก็ได้หน่อยได้หลายก็ลงให้เบิ่งเนาะ บ่ว่ากันครับผม คันผู้ใดว่าชอบแนวตกปลาคันไม้ไผ่ก็คลิกผ่านได้ครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกท่านเนาะ ที่เป็นกำลังใจให้ลุงนาตลอดมา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเด้อ จะได้เป็นกำลังใจให้ลุงนาได้มีแฮง ได้ลุยสู้ต่อครับผม เดี๋ยวลุงนาสิฟ้าวไปขายของตลาดนัดเช้าเนาะ มื้อนี้ออกมาเก็บเบ็ดตั้งแต่ตี 5 กว่า คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ติดตามคลิปต่อไปครับพี่น้อง ว่าลุงนาสิไปหาอยู่หากินทางใดเนาะ ไปพี่น้องไป มัน เดี๋ยวฟ้าวไปอีก ไปตั้งร้านอีกเนาะ บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ หาอยู่หากินครับผม ต้องลุยต้องสู้ชีวิต <coughs> คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้อง เฮงๆ รวยๆ ร่ำรวยทุกคนเด้อครับพี่น้องเด้อ หมานๆ อยู่ครับผม พอได้ต้มได้อ่อม ออกมาหาอยู่หากิน แต่พอได้กิน